อิง ปาวีณา สิริสุวรรณ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีข่าวสุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในย่านกลางเมืองซากุระ
เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา มีการพบศพของคุณส้มโอ หรือชื่อจริง ธัญญาแก้วชิด หญิงข้ามเพศที่รู้จักกันดีในชุมชน ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายภายในบ้านพักส่วนตัวของเธอเอง ตามรายงานเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจระบุว่าคุณส้มโอถูกทำร้ายจนเสียชีวิตด้วยอาวุธมีดคม บริเวณศีรษะและลำคอ โดยมีร่องรอยการต่อสู้ภายในบ้านคาดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะการทะเลาะกับคนร้ายก่อนที่ถูกฆาตกรรมนะคะ จากการสืบสวนเบื้องต้นพบว่าคุณส้มโอเคยมีปัญหาขัดแย้งกับในกลุ่มชุมชนเรื่องส่วนตัวนะคะ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมข้อมูล และขอความร่วมมือจากประชาชนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงในการสัมภาษณ์ข้อมูลค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้ออกมาขอความเป็นธรรม และขอให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด เราจะติดตามความคืบหน้าของคดีนี้อย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับตอนนี้หากท่านผู้ชมมีเบาะแสใดๆ โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่หรือแจ้งในเบอร์ตามนี้ได้เลยค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่น่าสลดใจเกิดขึ้นในเมืองซากุระ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต และเราหวังว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ในเร็ววันค่ะ ฉันปวีณาสิริสุวรรณรายงานข่าวจาก Sakura News ยี่สิบสี่ ขอบคุณค่ะ